เครื่องเทศใช้ได้ค่ะ ติ๊กไก่ไก่ในซอสมะขามนะคะ ละมุนมากแม่ กรอบอร่อยมากค่ะ อร่อยมากเลยอ่ะเนี่ยดูเนื้อไก่คุณภาพมากเลยอ่ะทุกคนดูความหนึ่งสวัสดีจ้าลูกเพจนะคะพบกับรายการ Tasty Pere หมีอร่อยนะคะวันนี้นะคะแอมแปร์ก็พามาทานร้านอาหารอินเดีย คิดว่าน่าจะมีอยู่ร้านเดียวในลำปางนะดูบรรยากาศร้านกันจะกันในช่วงนี้ก่อนที่จะดูคลิปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้เนี่ยทำไมใบหน้าแม่เนี่ยถึงเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีแต่คุณภาพเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินั่นคือเป็นเซรั่มพิษผึ้งนะคะมีส่วนผสมคือเป็นพิษผึ้งนมผึ้งสารสกัดจากแตงกวาสารสกัดจากว่านหางจระเข้แล้วก็วิตามินอื่นๆนะคะรวมอยู่ในนี้แล้วนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะลูกค้าใช้เช้าใช้เย็นสำหรับผิวหน้ามันผิวหน้าที่เป็นสิวง่ายนะคะลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้ดูนะคะแม่บอกเลยว่าแม่ลองใช้มา1ขวดแล้วนะคะปรากฏว่าหน้าแม่ไม่มันเลยนะคะแถมยังใสแล้วก็ไร้สิวด้วยจ้ะกับเซรั่มซีวาตัวนี้นะจ๊ะถ้าสนใจอยากซื้อเซรั่มนะคะดูข้อมูลข้างล่างได้นะคะ นี่นะคะก็เป็นเมนูของเขาสั่งชุดรองไปค่ะและเมนูนี้นะคะก็น่าสนใจมากเลยเป็นข้าวหมกอินดี้นะคะคือป๊อปเปอร์ต่อมาเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติจากทางร้านก็เป็นสะระแหน่นะจ๊ะนี่คือข้าวหมกขอดมความเป็นแบบอินเดีย เครื่องเทศใช้ได้ค่ะ หอมมันแล้วเรียกว่าเหมือนน้ำจิ้มนะ ลองนะจ๊ะ เนี่ย มันดีรสชาติดีค่ะอดๆเลยค่ะอร่อยค่ะ อันนี้คือป๊อปเปอร์ โอ้โหกรอบมากทุกคนเหมือนแป้งจี่ค่ะแต่เขาดีกว่าบ้านเราเครื่องเทศอันนี้ถ้าแผ่นอย่างเงี้ยคือแบบมันเหมือนแป้งจี่อะ แต่พอได้กินเข้าไปในปากค่ะมันแบบว่า มีอารมณ์แบบเครื่องเทศจะมีอยู่ความนัวความข้างใน inner ข้างในอย่างเงี้ย มันจะมาแล้วมันจะตีที่จมูกนิดนึง เฮ้ยอร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ กรอบอร่อยมากค่ะนี่เป็นชาอินเดียนะคะทุกคน กลิ่นแบบเครื่องเทศสมุนไพร โอ้จิบไปรู้สึกแบบร้อนเผ็ดร้อนเบาๆอันนี้เมนูนี้ต้องใช้มือทานนะคะปูก้านะคะนี่เป็นปูกี้นะคะก็คือเป็นแผ่นโรตีย่างกับแผ่นโรตีทอดนั่นเองอันนี้เป็นซามโมซ่านะซามโมซ่าจะดูข้างในลูกนะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นติ๊กกี้ไก่ทอดนะคะ ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ ติ๊กไก่ไก่ในซอสมะขามนะคะ คือละมุนมากแม่ ปูก้าก่อนเลยนะจ๊ะ เป็นปูรี่นะคะอันนี้คือทอดเนาะเนี่ยดูเนื้อไก่คุณภาพมากเลยอ่ะทุกคน นี่ค่ะ เป็นดักเคอรี่นะคะ ดูนี่ค่ะ ปังปุริเย่มากค่ะ มาจ้าทุกคนอันนี้เป็นเมนูของหวานนี่เป็นกุหลาบจามุนนะคะสไตล์ homemade มากๆเลยตัวนี้เป็นกุหลาบจามุนจ้ะขออนุญาตดูข้างในหน่อยหนึ่งนะว้าว อันนี้เป็น butter homemade แบบ mango หนึ่ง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  คือต้องสั่งเมนูนี้ค่ะของหวาน ร้านนี้บาราสวาว่า อร่อยมากๆอยากให้ทุกคนมากินน่ะอยากให้ทุกคนลองมาเปิดใจอาหารอินเดียดูทุกคน โบทายาเฮิร์บยาสีฟันสมุนไพรที่ สามารถสกัดสมุนไพรและกักเก็บคุณภาพไว้ในหลอดนี้ 99% ได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์นี้ยาสีฟันโบทายาเฮิร์บตอบโจทย์แอมแปมมากๆเลยนะคะ คือใช้เพียงแค่เมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นเองนะคะเรียกว่า1ใน10ของแปรงสีฟันและที่สำคัญนะคะผู้ชายที่สูบบุหรี่นะคะผู้หญิงที่สูบบุหรี่นะคะ ตอบโจทย์ค่ะโบทายาเฮิร์บช่วยลดคราบนิโคตินและคราบ tar ให้กับผิวฟันและที่สำคัญค่ะทำให้เหงือกแข็งแรงแล้วก็ฟันขาวขึ้นใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะกับโบทายาเฮิร์บนะอย่าลืมไปตำนะคะติดสนใจก็เดี๋ยวจะแปะข้างล่างไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายนะพักบ่ายเดี๋ยวไปมีประชุมเดี๋ยวเขาจะได้กลิ่นปากใช่ไหมคะ ทำง่ายๆเลยค่ะก็คือหยิบโบทายาเฮิร์บขึ้นมานะคะเป็นยาสีฟันนะคะแต่ว่าช่วยลดกลิ่นปากได้ดีมากๆเลยทำไงรู้ไหมนี่ ประมาณนี้ และ อม ชื่นใจขึ้นจมูกอร่อยมาก <laughs> อ้าวไม่ใช่ มันจะช่วยลดกลิ่นปากได้ดีนะ วันนี้ต้องจากลากันไปก่อนแล้วนะคะทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่ อยากให้ไปที่ไหนคอมเมนต์มานะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปกินจ้า สวัสดีค่ะ